เมื่อมณีจันทร์กลัวว่าสิงห์จะตกหลุมรักเหมหงส์เพราะคิดว่าสิงห์และเหมหงส์เป็นพี่น้องกันซึ่งก็คือลูกของสินชัยแต่จริงๆแล้วกลับไม่ใช่เพราะเหมหงส์เป็นลูกของไกรสอนต่างหากล่ะ ทั้งมณีจันทร์และยายจำปาจึงต้องหาวิธีขัดขวางความรักของทั้งคู่ให้ได้ ในขณะที่ความสัมพันธ์ของสิงห์กับเหมหงส์ก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพวกเขาพากันออกไปเดินเล่นให้อาหารนกพางคุยกันเรื่องงานและเรื่องของไกรสอนไปด้วยเหมหงส์แอบสงสัยว่าดอกไม้ที่ทำให้สิงห์มีอาการเวียนหัวนั้นอาจจะเป็นชนิดเดียวกันกับที่ทำให้พ่อไกรสอนมีอาการป่วยก็เป็นได้เธอจึงพยายามสอบถามถึงดอกไม้ปริศนานั่น สิงห์พยายามบอกลักษณะของดอกไม้ปริศนานั่นว่ามีลักษณะเป็นดอกสีเหลืองเหมหงส์จึงบอกกับสิงห์ไปว่าถ้าครั้งหน้าคุณสิงห์เจอดอกไม้นั่นอีกถ่ายรูปมาให้ฉันดูหน่อยได้ไหมคะฉันอยากเห็นค่ะสิงห์ได้ฟังก็รับปากเพราะอยากให้เหมหงส์ได้ในสิ่งที่เธอต้องการอยู่แล้วซึ่งตัวเขาเองก็อยากรู้เช่นกันว่าดอกไม้นั่นมีชื่อว่าอะไรมีคุณสมบัติยังไงแล้วทำไมยายบัวบานต้องมาปลูกไว้ที่นี่ด้วย และในคืนนั้นเองสิงห์กับตีภูมิก็เข้าไปในสวนสมุนไพรของยายบัวบานเพื่อคิดที่จะไปถ่ายรูปดอกไม้นั่นมาให้กับเหมหงส์แต่พอเมื่อทั้งคู่เข้าไปดูในซุ้มสวนสมุนไพรกลับไม่พบดอกไม้นั่นแล้วเพราะยายบัวบานได้ย้ายดอกไม้นั่นออกไปไว้ที่อื่นเรียบร้อยแล้ว สิงห์และตีภูมิต่างสงสัยว่าดอกไม้ที่พวกเขากำลังตามหามันอยู่นั้นไปอยู่ที่ไหนกันนะซึ่งสิงห์ก็ขอให้ตีภูมิช่วยไปสอบถามกับยายบัวบานเรื่องดอกไม้ให้ทีและทำให้ทั้งคู่ยิ่งสงสัยมากขึ้นว่าทำไมยายบัวบานถึงต้องย้ายดอกไม้นั่นไปไว้ที่อื่นด้วย เช้าวันต่อมานกยูงก็ขับรถพายายแก้วกับยายบานเย็นมาส่งที่หน้าบ้านของไกรสอน เพราะทั้งคู่ต้องมาทำงานคอยดูแลคุณไกรสอนและคุณบุงหงาเป็นเวลา5วันต่อสัปดาห์ด้วยกันซึ่งในตอนนั้นก็มีคนรับใช้เข้ามาคอยช่วยขนสัมภาระจำพวกกระเป๋าเสื้อผ้าซึ่งเป็นของยายแก้วกับยายบานเย็นไปส่งที่ห้องเพื่อจะพาเขาไปหาไกรสอนกับคุณบุงหงาโดยมียายบัวบานทำหน้าที่คอยเปิดประตูพาเข้าไปในห้องระหว่างนั้นยายบานเย็นก็พูดถึงเรื่องการตามหาพินัยกรรมว่าจะเริ่มจากที่ห้องไหนดียายแก้วที่กลัวความลับจะรั่วไหลจึงทำท่าทางบอกให้ยายบานเย็นเงียบเอาไว้เดี๋ยวคนอื่นจะสงสัยเอาได้เพราะยายบัวบานก็ยืนอยู่ไม่ห่างและคอยจับตาดูพวกเธออยู่ยายแก้วจึงต้องแสดงสีหน้ายิ้มกลบเกลื่อนให้ยายบัวบานอย่างเป็นมิตรเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อยายแก้วกับยายบานเย็นเข้ามาพบกับไกรสอนในห้อง ไกรสอนก็อาจจะโวยวายเรียกหาวันดีไม่หยุด จนยายแก้วกับยายบานเย็นต้องคอยเข้าไปปลอบใจ บอกให้ไกรสอนใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวพวกเธอจะหาทางพาไกรสอนไปพบกับวันดีให้ได้ เมื่อสบโอกาสยายแก้วกับยายบานเย็นก็พาตัวไกรสอนออกมาจากห้อง โดยหวังว่าจะพาไปพบกับวันดี เมื่อยายแก้วและยายบานเย็นพาไกรสอนออกมาจากบ้านได้แล้ว ไกรสอนดันเหลือบไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ที่หน้าตาคล้ายกับวันดีแถวตลาด ไกรสอนจึงกระโดดลงจากรถ วิ่งไปหาวันดีทำให้ไกรสอนพลัดหลงกับยายแก้วและยายบานเย็น จากที่กำลังจะได้เจอกับวันดีอยู่แล้ว ก็คลาดกันไปอีกแล้วจนได้ ยายแก้วจึงรีบโทรไปบอกให้วันดีและเหมหงช่วยกันออกตามหาไกรสอน เหมหงด้วยความที่เป็นห่วงไกรสอนมาก จึงเซ้าซี้กับวันดีว่าพ่อหายไปได้ยังไง วันดีจึงบอกให้เหมหงเงียบก่อน เรื่องนี้อย่าเพิ่งบอกสิงห์กับคนอื่นนะ เดี๋ยวพวกเราลองช่วยกันตามหาดูกันก่อน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะยายแก้วกับยายบานเย็นพาตัวพ่อออกมาโดยที่ไม่ให้คนรู้แบบนี้ เราต้องรีบตามหาพ่อไกรสอนให้เจอก่อนที่พวกมันจะรู้ เหมหงที่ได้ฟังก็ทำตามที่แม่ว่า แต่แล้วก็ไม่สามารถตามหาไกรสอนเจอ จึงทำให้สิงห์และทุกๆคนรู้จนได้ว่าพ่อไกรสอนนั้นหายตัวไปจากบ้านทำเอาสิงห์และทุกคนในบ้านเป็นห่วงจึงช่วยกันตามหา เพราะกลัวว่าไกรสอนจะได้รับอันตราย ด้านมณีจันทร์และยายจำปาก็คิดว่าพวกของวันดีต้องพาไกรสอนมาซ่อนไว้ที่บ้านหลังนี้แน่ๆ ก็รู้สึกโมโหมาก จึงคิดจะตามมาตบสั่งสอนกันถึงที่ แต่แล้วกลับถูกยายแก้วตบสั่งสอนซะเอง โดยบอกไปว่าหมดสมัยนางเอกเจ้าน้ำตาละโว้ย กูขอตบให้มันหนำใจหน่อยเถอะ ยายจำปาก็ถูกยายแก้วตบจนหน้าคว่ำ ส่วนมณีจันทร์ก็เปิดศึกกับยายบานเย็น ตบตีฟาดฟันกันแบบไม่มีใครยอมใครกันเลย ซึ่งในตอนนั้นสินชัยก็เข้ามาเห็นเข้าพอดี ก็เลยเข้าไปห้ามยายบานเย็นเอาไว้ ส่วนสิงห์จึงเข้าไปห้ามและช่วยแม่ของเขาเอาไว้เช่นกัน กว่าทั้งสองฝ่ายจะสงบศึกกันได้ เล่นเอาเกือบหมดแรงกันเลยทีเดียว ยายแก้ว เหมหง และวันดี ต่างโกรธเคืองที่มณีจันทร์กับยายจำปาเข้ามาหาเรื่องพวกเธอแบบนี้ แล้ววันดีก็พอจะนึกออกว่าไกรสอนน่าจะหนีไปอยู่ที่ไหน เธอจึงออกตามหาและได้เจอกับไกรสอนนั่งกอดเข่าร้องเรียกวันดีอยู่ที่สะพานข้างถนนในที่ที่พวกเขาเคยเดทกันเมื่อ 20 ปีก่อน วันดีจึงพาไกรสอนกลับมาที่บ้านได้อีกครั้ง มณีจันทร์กับยายจำปาปรึกษากันเรื่องไกรสอนกลัวว่าไกรสอนจะฟื้นคืนสติและกลับไปหาวันดีจึงขอร้องให้ยายบัวบานทำน้ำมันจากว่านดอกทองโยนีมาใช้กับไกรสอนอีกครั้งยายบัวบานหนักใจมากที่จะทำว่านมหาเสน่ห์ดอกทองโยนีเพราะฤทธิ์ของมันนั้นรุนแรงมากหากใช้ในปริมาณที่มากเกินไปอาจส่งผลร้ายต่อชีวิตของไกรสอนก็เป็นได้เพราะใจหนึ่งก็นึกกลัวบาปกรรมจะตามสนอง วันต่อมายายบัวบานคิดจะเอาน้ำมันจากว่านดอกทองโยนีมาให้กับไกรสอนกินพร้อมกับอาหารแต่ไกรสอนกลับรู้สึกกลัวจึงพยายามที่จะหนีแต่ก็ถูกบุญชูกับป้าพวงสร้อยทำทีเข้ามาจับเพื่อพากลับเข้าห้องนอนเหมือนอย่างเก่า ส่วนยายแก้วแอบพาตัวย่าบุหงาออกมาพบกับวันดีข้างนอกเพื่อหวังสอบถามถึงที่ซุกซ่อนพินัยกรรมของปู่มนูนแต่กลับยังไม่ได้ความคืบหน้าหรือเบาะแสใดๆเพราะย่าบุหงาไม่สามารถพูดให้เข้าใจได้พูดได้แต่คำว่าบ้านสวนกุหลาบอยู่ในลำคอเท่านั้น ส่วนไกรสอนที่โดนพิษจากว่านดอกทองโยนีก็ทำให้เขาถึงกับกระอักเลือดออกมาล้มลงหมดสติไปเหมหงและวันดีต่างเป็นห่วงไกรสอนที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นอย่างมากโดยที่ไม่รู้ว่าเขาโดนพิษจากว่านดอกทองโยนีอีกครั้ง มณีจันทร์ที่เห็นเหมหงเข้าไปใกล้ชิดไกรสอนก็ไม่พอใจอย่างมากจึงเข้าไปกระชากตัวเหมหงให้ออกมาจากไกรสอนทันทีและทำทีโวยวายตวาดเสียงดังไล่เหมหงให้ออกไปซึ่งไกรสอนเองก็กลัวมณีจันทร์อย่างมากจึงโวยวายให้มณีจันทร์ออกไปห่างๆจากเขา ยายบานเย็นก็เข้าไปช่วยเหมหงจนเกิดมีปากเสียงกับมณีจันทร์แต่ยายจำปาก็เข้ามาขวางเอาไว้คอยหาเรื่องจนทำให้ยายบานเย็นและยายจำปาเกิดทะเลาะกันเสียงดังลั่นห้องแต่แล้วสิงห์กลับพยายามเข้ามาและเข้าไปห้ามทั้งสองฝ่ายเอาไว้บอกว่านี่โรงพยาบาลช่วยสงบสติอารมณ์กันหน่อยพร้อมทั้งขอให้เห็นใจพ่อไกรสอนที่นอนป่วยอยู่ ต่อมาสิงห์เข้ามาขอโทษสินชัยที่ทำให้เสื้อของสินชัยที่เคยให้เขายืมนั้นเกิดเสียหายจากการโดนมณีจันทร์เอาไปเผาทิ้งเขาก็เลยซื้อเสื้อตัวใหม่มาคืนให้กับสินชัยเมื่อสินชัยใส่เสื้อตัวนั้นที่สิงห์ซื้อให้สิงห์ก็บอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นสีน้ำเงินสินชัยกับปู่บุญสมที่ได้ฟังต่างก็ตกใจมากเพราะสิ่งที่สิงห์พูดถึงเสื้อตัวนั้นมันไม่ใช่สีน้ำเงินแต่กลับเป็นสีแดงต่างหากล่ะนั่นจึงทำให้สินชัยเริ่มเอะใจสงสัยในความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับสิงห์ หลังจากที่เขารู้ว่าสิงห์นั้นเป็นโรคตาบอดสีเช่นเดียวกับเขาซึ่งโรคนี้ถ่ายทอดกันทางพันธุกรรมได้สินชัยจึงต้องตามสืบเพราะอยากจะรู้ว่าสิงห์คือลูกของเขาหรือไกรสอนกันแน่ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องรอติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ